สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้นะคะเราก็มาเรียนวิชาประวัติศาสตร์กับครูก้อยอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้คุณครูก็นำความรู้เรื่องประเพณีไทยมาฝากนักเรียนทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ คำว่าประเพณีไทยหมายถึง กิจกรรมที่ปฏิบัติสืบเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบัน และเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย เรามาเริ่มเรียนประเพณีไทยในภาคเหนือกันก่อนนะคะ นักเรียนรู้จักประเพณีไทยของภาคเหนือ ประเพณีอะไรบ้างคะ ประเพณีของภาคเหนือนะคะ เช่น ประเพณียี่เป็ง ประเพณีอุ้มพระดำน้ำ และประเพณีสลากภัต นักเรียนสังเกตภาพที่คุณครูนำมาแสดงนี้นะคะ นักเรียนคิดว่าเป็นภาพของประเพณีใดในภาคเหนือคะ ประเพณียี่เป็งคือประเพณีลอยกระทงของเรานั่นเองนะคะ แต่ลอยกระทงแบบล้านนา โดยคำว่ายี่แปลว่าสอง ส่วนเปงแปลว่าเพ็ญหรือคืนวันพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งหมายถึงประเพณีวันเพ็ญเดือน 12 ของชาวล้านนา ซึ่งก็ตรงกับวันเพ็ญเดือน 12 ของไทยก็คือวันลอยกระทง มีความเชื่อว่าในการปล่อยโคมลอยซึ่งทำด้วยกระดาษสา ติดบนโครงไม้ไผ่แล้วจุดตะเกียงไฟตรงกลาง เพื่อให้ความร้อนพาโคมไฟขึ้นไปในอากาศ เป็นการปล่อยเคราะห์ปล่อยโศกและเรื่องร้ายๆต่างๆให้ไปพ้นตัว ประเพณีของภาคเหนือต่อมาที่เราจะเรียนนะคะก็คือประเพณีอุ้มพระดำน้ำ วันประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำนั้น ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ จะเป็นผู้อัญเชิญพระพุทธรูป พระพุทธมหาธรรมราชาคู่บ้านคู่เมืองของชาวเพชรบูรณ์นะคะ ลงน้ำในแม่น้ำป่าสัก ด้วยความเชื่อว่าเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ อันจะนำความสุขความสงบร่มเย็นมาสู่บ้านเมือง ทั้งยังส่งผลให้ฟ้าตกต้องตามฤดูกาล และพืชผลการเกษตรอุดมสมบูรณ์ ประเพณีต่อมานะคะก็คือประเพณีสลากภัต ความสำคัญของประเพณีนี้ก็คือเพื่อให้ภิกษุได้มีอาหารฉัน มีกำลังเพื่อการปฏิบัติธรรมวินัย โดยไม่เจาะจงรูปใดเป็นพิเศษ แสดงถึงความไม่ยึดติด ซึ่งเป็นหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เรามาเรียนประเพณีไทยของภาคกลางกันต่อนะคะ นักเรียนรู้จักประเพณีใดบ้าง ตัวอย่างประเพณีของภาคกลางนะคะก็คือ ประเพณีโยนบัว ประเพณีตักบาตรเทโว ประเพณีทำขวัญข้าว ประเพณีโยนบัวเป็นประเพณีที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา จะเป็นวันที่ทุกคนสนุกสนานรื่นเริง เปรียบเหมือนการเฉลิมฉลองก่อนเทศกาลออกพรรษา ประเพณีตักบาตรเทโว พุทธศาสนิกชนนิยมไปทำบุญตักบาตรที่วัด โดยที่แต่ละคนนะคะก็จะเตรียมของไปทำบุญในแบบที่อาจจะแตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละสถานที่ ประเพณีสุดท้ายที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะก็คือประเพณีทำขวัญข้าว เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับชาวนา ให้รู้ว่าการทำนาปลูกข้าวของตนนั้น จะไม่สูญเปล่า เพราะพระแม่โพสพเป็นผู้ดูแล และเมื่อถึงฤดูการเกี่ยวข้าวนะคะ ก็จะมีนะคะชาวบ้านมาช่วยกันเกี่ยวข้าว เป็นการสร้างความสามัคคี ความสำคัญของประเพณีไทย ประเพณีเป็นเครื่องแสดงเอกลักษณ์ความเป็นไทยในแต่ละภาค เป็นเครื่องสะท้อนวิถีชีวิตสังคม และความเชื่อของคนไทย ความคล้ายคลึงของประเพณีในแต่ละภาค ประเพณีไทยเกิดจากวิถีชีวิตของคนไทย ซึ่งมีความเชื่อ ศาสนา และการประกอบอาชีพที่คล้ายคลึงกัน เช่น นับถือศาสนาพุทธ หรือทำอาชีพเกษตรกรรมเหมือนกัน ทำให้ประเพณีที่คล้ายคลึงกัน นักเรียนมาช่วยคุณครูจำแนกประเพณีของภาคเหนือและภาคกลางกันก่อนนะคะ จากภาพเป็นประเพณีของภาคใดและมีชื่อว่าอย่างไรคะ จากภาพนะคะก็เป็นประเพณีของภาคเหนือ คือประเพณีอุ้มพระดำน้ำ ภาพนี้นะคะก็เป็นประเพณีของภาคกลาง คือประเพณีตักบาตรเทโว ภาพนี้เป็นประเพณีของภาคกลาง ชื่อว่าประเพณีทำขวัญข้าว นักเรียนเห็นภาพโคมลอยแบบนี้นักเรียนก็ต้องทราบได้เลยนะคะว่าเป็นประเพณีของภาคเหนือ ชื่อว่าประเพณียี่เป็ง ภาพสุดท้ายนะคะ นักเรียนก็คงจะทราบนะคะ เพราะว่าเห็นภาพพระพุทธรูปนะคะ ก็คือประเพณีของภาคกลาง ชื่อว่าประเพณีโยนบัว ถึงเวลาทบทวนความรู้ที่เราเรียนมาในวันนี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนทำใบงานนะคะ เรื่องประเพณีไทย ให้นักเรียนสังเกตภาพและตอบคำถามนะคะ ว่าเป็นประเพณีใด จากนั้นให้นักเรียนระบายสีให้สวยงาม ภาพแรกนะคะ ก็ชื่อว่าประเพณียี่เป็ง